สวัสดีครับแฟนเพจมิตซูป้ายแดงโบแรงแซงทางโค้งทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก็จะมาในส่วนของมาดใหม่อ่านะครับวันนี้นะครับผมจะพาไปชมนะครับกระบะไททันสี่ประตูแต่งโคตรหล่อเลยนะครับเป็นสีดำแต่งไฮไลท์สีแดงทั้งคันเลยนะครับจะเป็นยังไงจะสวยแค่ไหนครับไปชมกันเลย โอเคนะครับและคันนี้เลยนะครับคือกระบะไททันสี่ประตูตัวเริ่มต้นนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับอ่าราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สีดำแบบนี้เลยนะครับอ่านะครับสวยงามมากนะครับคันนี้แต่งจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับเป็นไฮไลท์สีแดงทั้งคันเลยนะครับโคตรหล่อเลยนะครับเริ่มต้นเลยนะครับคันนี้ครับเป็นกระบะไททันเครื่องเดียวกันกับปาเจโร่เลยนะครับให้แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้าเกียร์หก speed นะถ้าเป็นปาเจโร่เกียร์แปด speed อันนี้เกียร์หก speed นะครับเป็นเครื่องเดียวกันแต่เกียร์คนละแบบนะครับสวยยังไงนะครับด้านหน้าเนี่ยนะครับเป็นรถสีดำลูกค้าติดนะครับไฮไลท์นะครับเป็นโลโก้ไททันสปอร์ตสีแดงแบบนี้นะครับค่อนข้างออกสปอร์ตมากๆเลยนะครับแล้วก็มันดำเงาไปหมดทั้งคันนะครับพอเราติดสีแดงเนี่ยมันทำให้รู้สึกแบบถ้าเกิดลูกค้ามีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับแบบหนึ่งที่เราเคยเห็นประจำนั่นคือแต่งดำทั้งคันเลยมันก็จะออกดุๆใช่ไหมแต่พอมีสีแดงมาเป็นไฮไลท์เนี่ยนะครับมันทำให้รถดูสปอร์ตมากขึ้นมันทำให้รถดูแบบโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะครับด้วยสีไฮไลท์ที่มันโดดเด่นออกมาจากสีดำนั่นเองนะครับนั่นคือสีแดงนะครับด้านล่างเหมือนกันครับคันนี้ใส่ชุดแต่งนะครับเป็นชุดแต่งสเกิร์ตนะครับด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังครับในส่วนของด้านหน้าครับสเกิร์ตเนี่ยมาพร้อมไฟตรงนี้เลยครับนี่มีไฟมาให้ด้วยนะนะครับสเกิร์ตสามารถตั้งได้จะให้ติดเป็นไฟรีหรือจะติดเป็นไฟ daytime light ก็ได้อ่า daytime running light ก็ได้นะครับแล้วก็ด้านล่างครับสเกิร์ตก็จะมีในส่วนของห่วงแดงแบบนี้ครับเป็นไฮไลท์ครับรถเป็นสีดำสเกิร์ตเป็นสีดำแล้วก็ห่วงตัวเนี้ยเป็นห่วงหลอกสีแดงแบบนี้ครับสวยงามด้านหน้าครับมาพร้อมกับกรอบป้ายครับเป็นกรอบป้าย Ralliart นะครับสวยๆแบบนี้ครับนี่นะครับเราแถมให้แบบนี้เลยนะครับอันนี้ผมพามาชมสไตล์การตกแต่งนะครับไปดูด้านข้างกันต่อครับโอเคนะครับในส่วนของด้านข้างครับคันนี้ครับครอบไฟหน้านะครับลืมพูดไม่ได้เลยนะครับครอบไฟหน้าครอบไฟตัดหมอกจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับใส่แล้วครับแล้วก็ดูหล่อขึ้นอีกมิติหนึ่งด้านข้างครับมีการใส่โป่งนะครับก็คือซุ้มล้อนะครับซุ้มล้อเนี่ยเราเลือกเป็นแบบดำเงาแบบมีหมุดนะครับซึ่งมันมีทั้งแบบดำเงากับดำด้านมีหมุดหรือไม่มีหมุดลูกค้าสามารถเลือกแล้วก็ดีไซน์รถเป็นของตัวเองได้นะครับซึ่งคันนี้รถเป็นสีดำเงาลูกค้าแต่งก็ใช้ซุ้มล้อแบบดำเงานะครับแบบมีหมุดให้ความรู้สึกดุดันมากขึ้นนะครับมาพร้อมกับล้อแม็กขอบสิบแปดครับเป็นล้อแม็กลายแวมไพร์นะแบบนี้นะครับขอบสิบแปดนะครับมาพร้อมกับยาง เอ ที ด้วยนะครับให้ความสวยงามโดดเด่นขึ้นมานะครับมากกว่าแม็กที่ติดมาจากโรงงานอีก step หนึ่งนะครับโอเคนะครับแล้วก็ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงครับสติกเกอร์ครับไม่ได้มาจากโรงงานนะนะครับสติกเกอร์แบบนี้นะครับเป็นสติกเกอร์ที่ลูกค้าสามารถดีไซน์นะครับแล้วก็เลือกนะครับเป็นแบบที่ตัวเองชอบเลยได้เลยนะครับอันนี้ลูกค้าเลือกมาครับเป็นสติกเกอร์ลายเหมือนโคลนเหมือนลายทหารนะครับแล้วก็ มีโลโก้ตรงนี้ครับเขียนว่ามิตซูบิชิแบบสัดๆโคลนหน่อยนะครับให้อารมณ์แบบออฟโรดนะครับแล้วก็มีจะเห็นว่าเป็นแบบรถสีดำลูกค้าจะดีไซน์รถเป็นแบบตัดแดงนะครับก็มีมิตซูสีแดงนะครับแล้วก็มีการตัดดำเล่นเป็นไฮไลท์นะครับสวยงามขยับขึ้นมาด้านบนนะครับเรามีเบ้ารองมือติดให้นะครับลูกค้าเลือกเป็นแบบปีกนกลาย Kevlar นะครับฟิล์มนะครับติดเป็นฟิล์มอเมริกันออโต้ฟิล์มเหมือนเดิมครับเป็นเซรามิกแบบ super nano นะครับกันความร้อนมืดนอกสว่างในนั่งข้างในเนี่ยเย็นสบายนะครับไม่ร้อนไม่แสบผิวจอดตากแดดเปิดแอร์แป๊บเดียวเย็นเลยนะครับรับประกันถึง แปด ปีนะครับเป็นฟิล์มนำเข้าจากอเมริกากันศาสตร์ครับติดเป็นงานให้อย่างดีนะครับเป็นงานอย่างดีนะครับกันศาสตร์เบ้ามือนะครับพวกนี้เป็นงานพรีเมียมหมดเลยนะครับส่วนบันไดข้างเนี่ยนะครับเป็นงานที่ติดมาจากโรงงานนะนะครับแข็งแรงใช้งานได้จริงครับขึ้นเหยียบเขย่าเขย่าได้เลยครับไม่มีหลุดครับติดกับชัสซีรถเลยนะครับด้านหลังครับมาชมกันต่อครับเราติดซุ้มล้อเหมือนเดิมนะครับด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะครับซุ้มล้อสวยงามแบบนี้ครับมาพร้อมกับแม็กลายเดียวกันเลยนะครับยางหน้ายางหลังติดขนาดเท่ากันแล้วก็มีโลโก้บริเวณนี้นะครับเขียนว่าไททันนะครับเป็นสติ๊กเกอร์ที่มาพร้อมกันกับด้านหน้านะครับขยับขึ้นมาอีกด้านด้านบนอีกนิดนึงนะครับในส่วนของข้างบนกระบะนะครับคันนี้นะครับติดตั้งเพิ่มในส่วนของ roll bar นะครับ roll bar ตัวนี้เป็น roll bar คล้ายๆ Athlete นะครับซึ่งให้ความสวยงามให้ความรู้สึกสปอร์ตนะครับอ่านะครับถ้าเกิดเป็น roll bar เหล็กจะให้ความรู้สึกแบบออฟโรดใช่ไหมนะครับแต่ roll bar แบบนี้ก็สวยไปอีกแบบนะครับแล้วก็มีไฮไลท์สีแดงตรงนี้นี่นะครับมีการแอบเล่นสีแดงอยู่ตลอดเวลาเลยนะคันนี้นะครับทั้งชุดแต่งทั้งล้อแม็กทั้งสติ๊กเกอร์นะครับเดี๋ยวไปชมด้านหลังกันต่อครับโอเคครับในส่วนของด้านหลังนะครับคันนี้เป็น model year ยี่สิบสามนะครับแถบตรงนี้แถบตรงนี้ครับเดิมจะเป็นสีโครเมียมนะนะครับโครเมียมเหมือนโลโก้มิตซูตรงนี้นะครับแต่มิตซูบิชิทำการเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วนะนะครับถ้า model year ยี่สิบสามต้องเป็นสีดำแบบนี้นะครับทั้งหูกระจกที่เปิดท้ายแล้วก็พวกกระจังหน้านะครับจะเป็นสีดำเงาแบบนี้สวยงามนะครับแล้วก็กันชนนะครับอันนี้ก็ติดมาจากโรงงานนะก็เป็นกันชนแบบมิตซูบิชินะครับให้ความรู้สึกเอ่อหล่อให้ความรู้สึกรูปหล่อนั่นเองนะครับกระบะสี่ประตูนะครับเราติดตั้งดีไซน์เพิ่มนะครับในส่วนของครอบไฟหลังและครอบไฟหน้าใช่ไหมครอบไฟหน้าด้วยครอบไฟหลังด้วยนะครับก็ติดมาแล้วจะเป็นแบบนี้เลยนะครับใครที่ชอบก็สามารถใส่ได้ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับไม่เป็นไรนะครับก็อยู่ที่ความชอบเนาะนะครับประมาณนี้นะครับส่วนด้านหลังคันนี้นะครับมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยเพราะฉะนั้นเวลาลูกค้าถอยเนี่ยนะครับได้ความปลอดภัยมากๆนะครับมีทั้งเซ็นเซอร์ที่เราติดให้นะครับพร้อมกับกล้องนะครับกล้องถอยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาลูกค้าถอยเข้าถอยออกเนี่ยนะครับจะค่อนข้างปลอดภัยมากๆนะครับได้ทั้งความสวยงามได้ทั้งความปลอดภัยเลยนะครับผมเปิดฝาท้ายให้ดูครับ อ่าเห็นไหมนี่นะครับอันนี้คือไฮไลท์ตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือตัวเขาเรียกว่าตัวโช้คฝาท้ายนะครับโช้คฝาท้ายเวลาเราเปิดหลังเนี่ยนะครับเราสามารถปล่อยได้เลยนะนี่นะครับจะมีตัวโช้คฝาท้ายตัวนี้มาช่วยนะครับนี่นะครับอันนี้เป็นอันนี้นะครับโช้คตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ทางมิตซูบิชินะครับให้มานะครับจากโรงงานเลยนะครับผมรู้สึกว่าใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็มีมีประโยชน์มากๆนะครับบางทีเด็กหรือคนแก่นะครับเปิดฝาท้ายเงี้ยครับแล้วแบบบางทีของมันหนักเนาะหรือบางทีเด็กถือไม่ไหวใช่ไหมนะครับมีโช้คตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับนี่นะครับมาดูภายในครับภายในครับด้านในครับเป็นแบบนี้เลยนะครับคันนี้ปูพรม วี ไอ พี นะครับสีดำด้ายแดงนะครับเป็นกุญแจแบบนี้นะหมุนสตาร์ทนะครับแล้วก็พวงมาลัยเป็น multifunction แบบนี้เลยครับพวงมาลัยเดียวกันกับปาเจโร่พวงมาลัยเดียวกันกับตัวไททันตัวท็อปนะครับแต่ว่าจะมีปุ่มบางตัวหายไปแค่นั้นเองหน้าจอนะครับเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับ วิทยุเครื่องเสียงสามารถเชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงได้นะครับ เกียร์ครับเป็นเกียร์หก speed ครับเบรกมือเป็นแบบดึงแบบนี้นะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะครับไททันสี่ประตูนะครับไม่มีแล้วนะเบาะผ้านะครับเบาะหนัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแบบนี้เลยโอเคนะครับเป็นยังไงบ้างครับที่ผมพาดูนะครับนี่คือหนึ่งในตัวอย่างของการดีไซน์รถนั่นเองนะครับซึ่งลูกค้านะครับสามารถเลือกสีเลือกอุปกรณ์ตกแต่งเลือกการดีไซน์เป็นของตัวเองได้นะครับอุปกรณ์ทั้งหมดที่ผมติดให้ไม่ใช่อุปกรณ์ที่ติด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 นะนะครับเราคัดสรรเราเลือกมาให้ลูกค้านะครับเหมือนกับ Xpander เลยนะครับอุปกรณ์ทุกชิ้นมีมาตรฐานมีการรับประกันทุกชิ้นเลยนะครับคันนี้นะครับออกรถเริ่มต้นเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าใช้เงินออกรถ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้ของแต่งแบบนี้เลยนะครับใครที่สนใจนะครับก็โทรมาหาผมได้นะครับที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยครับศูนย์ หก ห้า หก หก ห้า หก ห้า เก้า สี่นะครับหรือโทรหาน้องมิ้นก็ได้นะครับโอเคนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับคลิปหน้าผมจะมารีวิวอะไรจะมาให้ความรู้อะไรนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ